พรุ่งนี้ไม่สายเดี๋ยวได้เยกันนะครับ เป็นเพลงของสาวน้อยมหัศจรรย์ อมิตาทายายัง ครับผม
ไม่ทราบ
พอดีว่าช่วงนี้
ไม่ทราบเป็นไรครับ
ทาทาเต้นแรงไปหน่อยครับพี่ ก็เลยต้องถามว่าช่วงนี้อมิตาทายาหรือยัง ครับผม จัดไปพรุ่งนี้ไม่สายเดี๋ยวได้เยกัน คีเฮียนะครับแต่มึงเล่นเหมือนกูแล้วกูร้องได้หมดอะ คีจีคีจี เป็นไง เป็นไงแม่นไหม
ไม่แม่น
ได้คีจีได้
จริงปะเนี่ย
ได้ ได้มากูพร้อมแล้ว
มันขึ้นเป็น minor นะ
นี่ได้ มาเลย เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเธอ2,000ต่อเธอเหลือพันเดียวจะได้ไหม ในเมื่อความเป็นจริงก็รู้ว่าเธอไม่ให้ เราคงทำได้แค่เพียงลูบคำ แม้ใจเราอยากเอาแทบตาย แต่ชิบหายเงินมันหมุนไม่ทัน คงยังไม่ถึงเวลาได้เอา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่เงินเดือนมา ค่อยๆหมุนช้าๆค่อยใช้ค่อยแบ่งตังค์ อดทนเก็บความในใจ หาที่ซ่อนเงินเมียกัน เพื่อให้เรามีเงิน 2,000 แอบดีๆยังไงให้พ้นมือมัน พรุ่งนี้ไม่สายเดียวได้เย็ดกัน พรุ่งนี้ไม่สายเดียวได้เย็ดกัน ขอมอบแก่ กะหรี่เบอร์ตองทุกคนนะคะ คือเราทำใจยากนะเราไปต่อเงินเขาเนี่ยเราก็เข้าใจแหละว่าเขาขายบริการ
โอ้ ข้างโอ้โหข้างหน้านี่ตัวสั่นกันเลยนะเฮ้ย
ซึ่งข้างหน้าเนี่ยผมมองแล้วสิริรวมกันเนี่ยผมว่า 1,500 แม่งโอเคแล้ว แม่งไม่น่าถึง 2,000
ก็คือมัดรวมมาได้เลย
อย่าใช้คำว่ามัดรวมมันก็มีตัวดีอยู่บ้าง มันก็อาจจะมีบางตัวที่เราเอาได้แต่ว่าต้องจับดีๆนะครับต้องจับดีๆอาจจะมีจับผิดแล้วไปเจอพี่แจ๊กกะลีนก็เรื่องของมึงแล้วกัน ก็ต้องระวังนะครับ
พี่เคนมา
ไอพี่เคนสวัสดีครับพี่เย็ดดาวขอเสียงพี่เคนวงซิลหน่อยครับผม อันนี้ต้องเรียกว่าทิดเคน
พี่เคน
เพราะว่าเพิ่งสึกมา
ครับผม
จริงๆก็สึกก่อนกำหนดนะครับเพราะแอบดูคุยเจ้าอาวาสมาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกำหนดสึกมันเป็นสิ้นเดือน แต่ว่าต้องออกก่อนต้องออกก่อน
อันนี้คือโดนจับศึก
คือปราชิกอะปราชิก ใช่เจ้าว่าอาบน้ำอยู่
สายประราชิกเลย
ใช่ซึ่งตอนแรกช็อตแรกอะเจ้าว่าตกใจ เจ้าว่าก็ตะโกนออกมาว่าอ๋อ ท่านเคนอันนั้นไม่ใช่ลำไยกะโหลกอันนั้นกระโปรงอาตมาเอง ใช่ครับพี่ใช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 ่ ครับผม
เมื่อกี้มีอีกท่านหนึ่งที่มาแต่ว่า
อ่ะ
เราไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
อยู่ด้านนอกนะครับ
ครับผมเพราะว่า
นั่งอยู่ข้างนอก
เร็วๆนี้เขามีคอนเสิร์ตนะครับ
คือพี่ชัดบอดี้สแลมนะฮะยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ยังอยู่นะครับก็
เอาบัตรคอนเสิร์ต
ผู้หญิงคนไหนที่จะเข้าไปคุยกับพี่ชัดนะครับก็อย่าลืมทิ้งกุญแจห้องไว้ด้วยเดี๋ยวระวังเขาไปงัดห้องนะครับ
เจ้าอาวาสเลย
คือถ้าสมมติว่ามันดีลกันจบเนี่ยก็ให้กุญแจห้องไปเลยเพราะบางทีลืมกุญแจห้องเดี๋ยวพี่ชัดเขาเอาไปงัดหรือเปล่า กูก็เป็นห่วง
ไอสัตว์กูไม่เกี่ยวนะไอ้เหี้ยกูไม่หามตีนนะไอ้เหี้ย
กูเป็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชัดเขารู้ว่าเราพูดเล่น พี่ชัดก็มีเพลงประจำตัวด้วย
ครับผม
ตะลึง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 หวัดดีครับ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 เพลงนี้เพลงประจำตัวเขา
โอ้ยสัตว์
เหมือนแบบว่า
กูคิดอีกเพลงหนึ่งนะ
ถ้าสมมุติว่าพี่ชัดนะครับเจอผู้หญิงคนไหนนะครับแล้วเขาเดินเข้ามาบอกว่า คิดถึงจังเลยมาหาหน่อยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นความแฝงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติบอกว่าคิดถึงหน่อยคิดถึงจังเลยมาหาหน่อยนะครับนั่นคือเนื้อเพลงคือคำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกลับ คือเขาชวนเย็ดนั่นเองนะครับ ต้องระวัง นะครับ อ๋อพี่ชัดแจกกล้วยแล้วครับ
ครับผม
แจกกล้วยอยู่ด้านนอกแล้ว
แจมสแลมฮะเดี๋ยว
คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกลับ
ไม่
คิดถึงนะมาหาหน่อย ไม่หากูงัดห้องนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
เขาบัตรมาให้
เอาเขาเอาบัตรคอนเสิร์ตมาให้เหรอแจกคนในร้านไหม
ไม่ได้จ่ายคนในร้าน
อ้าวแล้วกูได้ไหม
ได้
เอากูได้โอเคงั้นพี่ด่าพี่ชัดแล้วครับพี่ชัดสุดยอดครับพี่ พี่คือมือกลองเบอร์หนึ่งในใจของผมครับ สุดยอด
อีกคนหนึ่งนะครับ
อีกคนหนึ่ง ไม่เราเป็นใครเนี่ยเฮ้ย ทรงผมไม่คุ้นเลยเว้ย เราเป็นใครวะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มีคนมาแจมแน่นอนครับ
วันนี้มีหลายคน
ไม่ว่าจะเป็นคุณทีเอเซเตอร์นะครับ
แล้วก็มีน้องหญิงเดอะสตาร์ด้วยนะครับนะเนี่ย
ครับผมแล้วก็คุณป๊อปปองกูลคุณป๊อปปอง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวก่อนไม่ถ้าสมมติว่าเหมือนขนาดนี้มึงก็บอกอ๋อขอเสียงปรบมือให้กับพี่ป๊อปตีสิบครับผม พี่ป๊อปดารา เอาพี่ป๊อปดาราใช่อาจจะเป็นตัวเขาเรียกว่างาน mirror พี่ป๊อปงาน mirror A บวกบวก
เกรด ไอ้บวก